อยากถามความเห็นเพื่อนๆนะฮะกรณีเรื่องของจีนเทาในตู้ห่าวนะฮะ เครื่องบินเนี่ยที่ไปจอดไว้ที่ประจวบคีรีขันธ์มีเจ้าหน้าที่ขององค์กรหนึ่งเนี่ยเข้าไป ทำการตรวจสอบแล้วบอกว่าไม่ใช่เครื่องบินของตู้ห่าว ไปไปมาเนี่ยบอกแล้วว่าเป็นเครื่องบินของตู้ห่าวเอ๊ะมันยังไงกันแน่นะครับล่าสุดคือว่าคุณชูวิทย์เนี่ยบอกว่าชี้อิทธิฤทธิ์คดีตู้ห่าวมีอีกเยอะ แต่บอกว่าลองได้ล็อกเป้าแล้วชำแหละให้ถึงกระดูกเลย น่าสนใจมากฮะ อยากจะเห็นเหมือนกันนะครับว่ากระดูกที่จะโดนชำแหละนั้นคือใครกันแน่ คุณชูวิทย์บอกว่าต้องให้ผมเนี่ยไล่งัดเอกสารหลักฐานมาให้ดูว่าใครเป็นเจ้าของใครเป็นนอมินี ดูที่หุ้นบริษัทก็รู้ชื่อบริษัทก็มีชัดเจน แถมชื่อที่หางของเครื่องบินเนี่ยก็เขียนว่า HAO แปลว่าห่าว ชื่อนายตู้ห่าว คงไม่อ่านเป็นหาวง่วงนอนนะครับ หลังจากผมโชว์หลักฐานวันนี้ท่านเลยเพิ่งตื่นกลับลำว่าใช่ แล้ว ใช่แล้วของตู้ห่าวจริงๆด้วย แล้วท่านก็ยังวันแมนโชว์ไปยึดเอาเองไม่ได้คิดจะไปกระซิบสะกิดบอกตำรวจเสียหน่อยว่าจะไปยึด นะฮะก็คือยึดเครื่องบินนะฮะเพราะว่าตามรายงานเนี่ยที่ว่าคุณชูวิทย์บอกว่าออกจาก 604 ดอนเมืองนี่เองนะฮะแล้วไปอยู่นู่นนะฮะประจวบคีรีขันธ์ นะคุณชูวิทย์ก็ตั้งข้อสังเกตว่าทำไมไม่บอกตำรวจ จู่ๆเนี่ยนะปปส.ก็ไปของท่านเลย นะครับแล้วก็บอกว่าเครื่องบินลำนั้นไม่ใช่ของตู้ห่าวแล้วจู่ๆวันนี้ก็บอกว่าใช่ อีกทั้งเนี่ย ได้ แต่งตั้งให้ตำรวจนายหนึ่งนะฮะเป็นประธานคณะอนุกรรมการตรวจสอบทรัพย์สินยาเสพติด ก่อนหน้านี้คือว่า พอดีพอดีนะจังหวะที่นายตู้ห่าวเนี่ยตกเป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติด นะปปส.ก็ทำหน้าที่ไล่อายัดทรัพย์สินจริงๆเนี่ยมันดูเหมือนว่าไม่มีอะไรเกี่ยวข้องแต่ตำรวจนายหนึ่งก็มีสถานะเป็นลูกเขย ของอดีตผบ.ตร.ส่วนตู้ห่าวก็มีสถานะเป็นหลานเขยว่าอย่างนั้น นะครับของอดีตผบ.ตร.นะ ซึ่งคุณชูวิทย์ก็บอกว่าเอ๊ะเท่ากับว่าท่านเอาลูกเขยเนี่ยมาตรวจทรัพย์สินของหลานเขย คนดองกันมาตรวจสอบทรัพย์สินกันเองมันจะดีหรือครับท่านอันนี้คือว่าคุณชูวิทย์เขาตั้งข้อสังเกตนะ แม้ว่ายังไม่ได้สั่งการแต่ว่ามันเหมือนเตรียมการยังไงยังไงดูชอบกล เรื่องเกี่ยวข้องกับยาเสพติดกฎหมายให้อำนาจปปส.ไว้อย่างล้นเหลือ สามารถยึดไว้ก่อนแล้วก็มาตรวจสอบทีหลังยังได้ นะคุณชูวิทย์บอกว่า อีกทั้งผมได้มอบรายการทรัพย์สินเป็นเอกสารมากกว่า500แผ่นให้ มีทั้งท่านเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมปปส. DSI รับไปกับมือยืนถ่ายรูปเป็นที่ระลึกออกสื่อให้เห็นจะๆแต่ว่านี่ปปส.เล่นป่าประกาศรอตำรวจมาส่งรายการทรัพย์สินอีก7วัน รอเล่นกันหรือเปล่า ประกาศเสียแบบนี้คงทำลายหลักฐานกันป่นปี้วุ่นวายแค่เครื่องบินลำเดียว ยังทำเอางงได้ขนาดนี้ยังไปไม่ถึงทรัพย์สินหลักมูลค่าหลายพันล้านบาทแล้วจะทันได้ไงครับท่านเลขาปปส.
เพราะขนาดตอนบุกจินหลิงยังมีตำรวจเอารถหรู4คันมูลค่ากว่า100 ล้านออกไปได้แบบหายเป็นวับตากับสายลมเลยมันเป็นเรื่องจริงที่ยิ่งกว่านิยายนะเชื่อว่าปาฏิหาริย์อิทธิฤทธิ์ยังมีอีกแยะแต่ลองผมล็อกเป้าใครอย่าพลาดแล้วกัน ผมขอชำแหละให้ถึงกระดูกประชาชนเขาดูอยู่ นี่ก็เป็นความเห็นของคุณชูวิทย์นะครับที่ตั้งข้อสังเกตก็ เอามารายงานให้เพื่อนๆฟังกันอ่านให้ฟังกันเพื่อนๆคิดเห็นยังไงบ้าง ก็ต้องช่วยกันจับตานะครับหากว่าใครนั้นมีเบาะแส นะต้องการให้เรื่องจริงมันกระจ่างนะครับ